สวัสดีครับช่องเสือน้อยมังกรน้อยขณะนี้ผมอยู่ที่ถนนพุทธมณฑลสายหนึ่ง เขตตลิ่งชันกรุงเทพมหานครด้านขวามือเป็นโรงเรียนโพธิสาร กำลังพาทุกท่านเดินทางไปมหาวิทยาลัยมหิดลตำบลศาลายาอำเภอพุทธมณฑลจังหวัดนครปฐมครับไปคณะ กายภาพบำบัดของมมหิดลครับเดี๋ยวเรามาดูเส้นทางการเดินทางกัน อย่างไรก็อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องเสือน้อยมังกรน้อยด้วยนะครับเดี๋ยวเราตรงไปไปใช้ถนนบรมราชชนนีหรือทางหลวงหมายเลขสามสามแปดครับมุ่งหน้าไปทาง อำเภอพุทธมณฑลครับเดี๋ยวเบี่ยงซ้ายข้างหน้า ข้างหน้าเป็นสะพานลอยข้ามถนนบรมราชชนนีครับไปถนนสวนผักไป พระปิ่นเกล้า ข้ามสะพานลอยไปครับเดี๋ยวเราไปทางนครชัยศรีนครปฐมเบี่ยงออกซ้ายข้างหน้าครับ ชิดซ้ายไป ด้านซ้ายมือเป็นสายใต้เซ็นเตอร์ครับเป็นตลาดตอนเย็น มีของขายเยอะครับด้านซ้ายเราขับตรงไปไปใช้ ถนนบรมราชชนนีครับข้างหน้าเลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้าย เข้าสู่ทางคู่ขนานถนนบรมราชชนนีมุ่งหน้าตรงไปครับ ข้างหน้าด้านซ้าย เป็นสถานีขนส่งสายใต้ สถานีขนส่งสายใต้ใหม่ครับด้านซ้ายครับเลี้ยวซ้ายตรงนี้เราขับตรงไปครับ ไปบางแค ไปบางบัวทองชิดซ้ายครับไปบางแคใช้ถนน กาญจนาภิเษก เบี่ยงออกซ้ายข้างหน้าครับนครชัยศรีนครปฐมตรงไปเราขับตรงไปครับ บางใหญ่บางบัวทองเบี่ยงออกซ้ายข้างหน้า ทางออกสองช่องทางครับบางแคออกก่อนเลี้ยวซ้ายก่อนช่องถัดไปไปบางใหญ่ บางบัวทองครับ เบี่ยงออกซ้ายตรงนี้ครับบางใหญ่บางบัวทองเราขับตรงไปครับ เดี๋ยวเบี่ยงขวาเข้าสู่ถนนบรมราชชนนีข้างหน้า ไปบางใหญ่บางบัวทองเบี่ยงออกซ้ายตรงนี้ได้อีกที่หนึ่งครับซ้ายมือเราเบี่ยงขวาข้างหน้าครับ เบี่ยงขวา เข้าสู่ถนนบรมราชชนนีหรือทางหลวงหมายเลขสามสามแปดมุ่งหน้าตรงยาวไปเลยครับ ไปถนนพุทธมณฑลสายสามชิดซ้ายไปเบี่ยงออกซ้ายข้างหน้าครับนครปฐมตรงไปครับเราขับตรงไปเรื่อยๆ ไปพุทธมณฑลไปศาลายาไปมอมหิดลใช้เลนซ้ายครับชิดซ้ายไปนครปฐมตรงไปเราขับตรงไปก่อนครับ ไปพุทธมณฑลไปถนนพุทธมณฑลสายสี่ศาลายามอมหิดลชิดซ้ายเบี่ยงออกซ้ายข้างหน้านครปฐมตรงไปเราเบี่ยงออกซ้ายข้างหน้าครับ เราเบี่ยงออกซ้ายครับตกข้างหน้าดูดีๆนะครับช่องซ้ายสุดไปพุทธมณฑลช่องกลางไปมอมหิดลไปศาลายาช่องขวา สะพานกลับรถ เราเบี่ยงออกซ้ายเข้าช่องกลางครับไปมอมหิดลศาลายา เราขับชิดซ้ายไปครับ ด้านซ้ายมือมหาวิทยาลัยมหิดล ตำบลศาลายา อำเภอพุทธมณฑล จังหวัดนครปฐมครับ ตรงไปก่อนครับ เข้าประตูสามข้างหน้า เลี้ยวซ้ายตามไปเลยครับ เข้าประตูสาม ตอนนี้เราเข้าสู่รั้วมหาวิทยาลัยมหิดล ตำบลศาลายา อำเภอพุทธมณฑล จังหวัดนครปฐมครับ เข้ามาแล้วเลี้ยวขวาขับตรงไป เลี้ยวซ้ายข้างหน้าครับ ไปไกลนู่นครับ เลี้ยวซ้ายข้างหน้าครับ เลี้ยวซ้าย แล้วขับตรงไปครับ สามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ข้างหน้าด้านขวามือครับ คณะกายภาพบำบัด มหาวิทยาลัยมหิดลครับ ขวามือ เดี๋ยวเราขับตรงไปเลี้ยวขวาข้างหน้า เข้าลานจอดรถครับ ที่จอดรถ เลี้ยวขวาครับ ขับตรงไป ด้านขวามือคณะกายภาพบำบัด เราขับตรงไปก่อนครับ ไปเลี้ยวขวาข้างหน้า เลี้ยวขวา ข้างหน้าด้านซ้ายมือเป็นลานจอดรถสำหรับผู้มาใช้บริการของคณะกายภาพบำบัดครับ เราเลี้ยวซ้ายข้างหน้า หาที่จอดรถครับ ขณะนี้ผมพาทุกท่านเดินทางมาถึงคณะกายภาพบำบัด มหาวิทยาลัยมหิดล ตำบลศาลายา อำเภอพุทธมณฑล จังหวัดนครปฐม เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ขอบคุณทุกท่านครับที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องเสือน้อยมังกรน้อย ขอให้ทุกท่านมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำรวยเงินทองโชคดีมีชัย แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ